คอมช้า คอม hang คอมกาก อยากจัดสเปคลองของมาจัดกันได้เลยที่ notebookspec dot com slash pc slash spec ระบบจัดสเปคของเรามีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Mainboard RAM การ์ดจอ วี จี เอ Hard Disk เอส เอส ดี หรือแม้แต่ชุดน้ำ อย่าลืมมาจัดกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NotebookSPEC นะครับอยู่กับแอดมินกูรูด้านการจัดสเปคและ gaming notebook เหมือนเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งใน notebook จาก Acer ตระกูล Aspire เอฟ ห้า ตัวใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมศักยภาพแบบจัดเต็มเลย ในแง่ของสเปคเข้ามาพร้อม ซี พี ยู Core ไอ ห้า จาก Intel นะครับ เป็น ไอ ห้า เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ยู Kaby Lake Gen เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดเร่งได้สูงสุดถึง สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกัน ตัวนี้เป็น ซี พี ยู สอง Core สี่ Thread ขนาด สิบสี่ นาโนเมตร ที่ refresh ความแรงและการประหยัดไฟเพิ่มขึ้นจากตัว Skylake รหัส U เพิ่มขึ้นมากมายทีเดียว ทำให้แบตเตอรี่ของ notebook ตัวนี้อยู่ได้นานสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมงกันเลยนะครับ เช่นพิมพ์งานเอกสารต่างๆนะครับ แต่ถ้าใช้งานดูหนังฟังเพลงก็จะลดหลั่นไปอยู่ที่ราวๆ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมง ถ้าเล่นเกมก็ สองถึงสาม ชั่วโมงราวๆนี้นะครับ การ์ดจอเองตัวนี้จัดการ์ดจอในตระกูล gaming มาให้ด้วยนะครับ เป็น GTX เก้าห้าศูนย์ เอ็ม GDDR ห้า ด้วยนะครับ กราฟิก ดี ดี อาร์ แบบ ห้า เลยทีเดียว เรียกได้ว่า โอ้โห ความรงความแรงนี่ไม่ต้องสืบแรงอย่างแน่นอน พร้อม วี แรม ที่ สี่ กิกะไบต์ หายห่วงได้เลย การ์ดจอตัวนี้สุดยอดเข้ากับ ซี พี ยู Kaby Lake ได้แน่นอนนะครับ ตัว แรม มาพร้อม แรม ดี ดี อาร์ โฟร์ Hard Disk Drive หนึ่ง เทราไบต์ และสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมเป็น เอส เอส ดี แบบ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม จุด ทู พี ซี ไอ อี Gen สาม เอ็กซ์ สี่ ได้ด้วย หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถแกะอัปเกรดได้เลยโดยที่ไม่หมดประกันนะครับสำหรับตระกูล เอฟ ห้า หน้าจอเป็น เอช ดี นะครับ สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือ เอช ดี Plus นั่นเอง โอเค นี่คือสเปคของเขา เรามาดูการดีไซน์กันเลยดีกว่านะครับสำหรับในแง่ของการดีไซน์ Acer Aspire เอฟ ห้า ห้าเจ็ดสาม จี ตัวนี้ดึงเอาการดีไซน์จากซีรีส์ตระกูล V นะครับ ข้อดีของตระกูล V มาทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นฝาหลังนะครับ ฝาหลังของเขาจะเป็นลายผ้าใช่ไหมครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการเอากระดาษทรายมาถูอลูมิเนียมนะครับ ถูแบบแนวนอนแนวตั้งสลับกันก็จะเป็นเครื่องหมายบวก เป็นลายผ้าคล้ายๆผ้าไหมผ้าลินิน feel สัมผัสตรงนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมเลยไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นอลูมิเนียม ตัดด้วยโลโก้ Acer แบบนี้ข้างหลังผมถือว่างานดีนะครับ ดูเผินๆเนี่ยดูลักษณะคล้ายๆพวก Ultrabook กันเลยทีเดียวเนาะ ต่อมาด้านในตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ด้านในตัวเครื่องนะครับก็ประกอบไปด้วยที่พักมือเช่นกันวัสดุจะเหมือนผืนด้านนอกฝาหลังด้านนอกเลย ใช้วัสดุแบบเดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็นอลูมิเนียมแต่ปัดเสี้ยนไปทางแนวนอนนะครับ feel สัมผัสนี่โอ้โห เย็นๆแบบดูพรีเมียมเลยไม่น่าเชื่อว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้จะราคา หมื่ มื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ดีไซน์ทั้งดีไซน์ทั้งสเปคนี่แจ่มจริงๆนะครับนอกเหนือจากวัสดุตรงนี้แล้วตัวคีย์บอร์ดเองก็จะเป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานทั่วไปใช้งานได้พื้นๆนะครับอาจจะไม่ได้ดีเด่นอะไรแต่เขามีมาให้ทั้งปุ่มตัวเลขทั้ง touchpad โอ้โหครบครันเลยใช้งานพิมพ์งานพิมพ์ตัวเลขได้เพียงพอแล้วแต่ feel สัมผัสด้วยความที่มันอาจจะตัวแป้นอาจจะไม่สูงมากนักมันจะตื้นหน่อยพิมพ์สัมผัสอาจจะไม่ได้มันขนาดเทียบเท่ากับแบรนด์อื่นแต่ภาพรวมถือว่าเพียงพอใช้งานได้นะครับตรงนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์ Core i ห้า Gen เจ็ด ระบุมาไว้พร้อมด้วย GTX เก้าห้าศูนย์ เอ็ม นะครับตั้งตระหง่านคู่อยู่เป็นคู่แบบคู่หูคู่ฮาเลยคู่นี้ไปอยู่ที่ไหนรับรองเล่นเกมได้ทุกเกมเดี๋ยวจะมี test ให้ดูกันด้วยช่วงท้ายนะครับรวมถึงสเปคอื่นๆพวกพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเดี๋ยวแอดมินมิกจะมาไล่ไปให้ดูเลยนะครับส่วนหน้าจอของเขาเป็นอย่างที่บอกไปหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ววัดจากแนวทะแยงนะครับมีกล้อง เอช ดี เว็บแคมอยู่ด้านนี้กล้องอยู่ตรงนี้แต่ไมค์เขาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับไมค์เขาอยู่ตรง touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มตัวนี้นี่เองมีขอบโครเมียมด้วยดูหรูหราไฮโซมากเลยน่าใช้สุดๆนะครับขอบจอก็ไม่ได้หนาอะไรมากออกแนวบางเสียด้วยซ้ำนะครับบางกว่าตัวเก่าๆนะแต่ว่าขอบจอต่างๆขอบเครื่องบานพับยังเป็นพลาสติกอยู่แต่ด้วยราคา หมื่นแปดพัน นะครับผมเข้าใจว่าเอาเรื่องของดีไซน์กับเรื่องของสเปคเป็นหลักอย่างแน่นอนนะครับแต่เรื่องของวัสดุบางส่วนอาจจะยังไม่ได้เด่นดีเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ถ้ามองในแง่ของสเปคและดีไซน์ที่เป็นอลูมิเนียมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูพอร์ตเชื่อมต่อกันเลยดีกว่าสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อด้านซ้ายมือประกอบไปด้วย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Audio Combo Jack และ ดี วี ดี Drive นะครับหนึ่งพอร์ตซึ่ง Acer เอฟ ห้า เองยังไม่ทิ้งในจุดตรงนี้ไปยังมี ดี วี ดี ให้เอาไปเปิดหนังเปิดเพลงเล่นเกมลงเกมได้ด้วยนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านซ้ายมือก็จะประกอบไปด้วย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต D-Sub หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต มี ยู เอส บี Type C สามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับไม่ได้เหมือนบางแบรนด์ที่เอา สามจุดศูนย์ มาใส่หัว Type C แล้วมาหลอกว่าให้เข้าใจผิดกันไปว่าเป็น สามจุดหนึ่ง นะครับซึ่งไอหัว Type C นี่เองเนี่ยสามารถต่อจอ สี่ เค ได้ชาร์จไฟได้รวดเร็วโอนถ่ายข้อมูลก็รวดเร็วเช่นกันนะครับส่วนขอบด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะมีไฟแสดงผลบริเวณตรงนี้และ เอส ดี Card Reader นะครับพัดลมระบายความร้อนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือควบคู่กับพวกพอร์ตต่างๆรับรองได้เลยว่าความร้อนเอาอยู่นะครับเดี๋ยวมีการทดสอบเรื่องความร้อนและแบตเตอรี่รวมถึงเกมให้ดูกันด้วยในช่วงถัดไปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับครับมาไล่ดูประสบการณ์การใช้งานของ Acer เอฟ ห้า กันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะเข้ามาดูเกม Dota เกมแรกเรามาดูสเปคกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเครื่อง เอฟ ห้า เครื่องนี้นะครับเริ่มจากกราฟิกการ์ดนะครับเป็น GeForce GTX เก้าห้าศูนย์ เอ็ม G DDR ห้า สี่ กิก ซี พี ยู อย่างที่เห็นกันเลยนะครับเป็น Core i5 เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ยู นั่นเอง RAM สี่ กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ หน้าจอเป็น เอช ดี Plus นะครับ รันอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ Driver ผมใช้ Driver ตัวล่าสุดเลย สามเจ็ดสองจุดเก้าศูนย์ ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับผมใช้ Microsoft Windows สิบ ตัวนี้โหลดมาเป็นเวอร์ชัน Technical Preview นั่นเองมาดูเกม Dota กันเลยดีกว่านะครับปรับทั้งหมดเป็นที่ Ultra อ่าแล้วในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวมา watch ดูการเล่นจริงๆกันเลยนะครับ มาดูในเกมกันเลยนะครับผมต่อเนื่องกัน frame rate ด้านซ้ายมืออย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ห้าสิบหกสิบ เฟรมสบายๆกับการปรับตั้งค่า Ultra นี่ฉากบวกนะฮะแน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาสำหรับ เอฟ ห้า ห้าเจ็ดสาม จี ตัวนี้เลยนะต้องขอบคุณศักยภาพทั้ง ซี พี ยู และกราฟิกการ์ดนะครับ อย่าง GTX เก้าห้าศูนย์ เอ็ม GDDR ห้า กันเลยทีเดียว อ๋อ เป็นไงล่ะ frame rate สวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับผม นี่เราก็ดูกันไปเลยว่ามันจะบวกกันตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ ปาบเข้าให้ ตีกันใหญ่นะฮะ คุยกันดีๆก็ได้ไม่ต้องมาตีกันแบบนี้ อยากได้อะไรก็บอกกันมา โอเคครับ นี่คือ Dota ทู นะครับ ประมาณ หกสิบ เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ ห้าสิบหกสิบ เฟรมโดยเฉลี่ยนั่นเอง เดี๋ยวมาดูเกมอื่นกันต่อเลยนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ภายในเกม Overwatch Frame Rate ตอนนี้ก็จะแกว่งๆอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เฟรมนะฮะ ด่านนี้มันค่อนข้างกินสเปค นี่มี สามสิบ บ้าง มีตกไป สามสิบ มีขึ้นมา สี่สิบ บ้างนะครับ ตามช่วงจังหวะของแต่ แต่ละ unit แต่ละ texture หลักๆก็จะอยู่ที่ราวๆสัก สามสิบ ปลายๆ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ตอนฉากบวกหนักๆหน่อยนะครับ มีการตกของ frame rate อยู่บ้าง ยี่สิบ เฟรม กับการปรับตั้งค่าในด่านนี้นะครับ ที่กินสเปคหนักๆนี้ก็ไม่แปลกอะไรอยู่แล้วนะครับ ด่านมันค่อนข้างกว้าง texture เยอะนะครับ ปรับ Ultra พอเล่นได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าเล่นออนไลน์กันจริงๆ แนะนำปรับ Overwatch เนี่ย ระดับ normal หรือ medium จะดีกว่านะครับ แล้วเพิ่มแรมเพิ่มเติมไปด้วย ถ้าต้องการเล่นเกมกันแบบลื่นๆจริงๆนะครับ ใส่แรมสักแปดกิกใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเติมรับรองได้เลยว่าเครื่องนี้จะ perfect มากๆ ในราคาราวๆ สองหมื่น บาทนะ ครับมาต่อกันเลยครับผมกับ จี ที เอ ห้า นะครับ ดูการปรับตั้งค่ากันก่อนดีกว่านะครับ การปรับตั้งค่า หัวข้อกราฟิกนะครับ ปรับระดับทั้งหมดอยู่ที่ High เลย นี่นะครับ เป็น วี แรม ของการ์ดจออยู่ที่ สี่ กิก ความละเอียด Full เอ่อ เป็น เอช ดี Plus นะครับ Quality ระดับ High ทั้งหมด เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเครื่อง notebook ราคาหมื่นกว่าจะเล่น จี ที เอ ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาขับรถกันเลยดีกว่านะครับ การขับรถในเกมเนี่ยเป็นอะไรที่วัดเฟรมได้ดีมากๆ เพราะว่า frame rate ตกกระจายเลย ถ้าเครื่องไม่แรงจริงนะครับนี่ เป็นยังไง สามสิบ กว่าเฟรมนะครับ สามสิบสี่สิบ เฟรม สบายๆนะฮะ drift ให้ดูด้วย โอ้โห พลิ้วๆอยู่แล้ว ถ้าไม่เปิดเฟรมนะฮะ ถ้าไม่เปิด flap ดูเฟรมเนี่ย รับรองได้เลยว่าแยกด้วยตาไม่ออกนะฮะ ว่ามันจะอยู่ระดับนี้จริงๆ เพราะว่ามันลื่นนะครับ อย่างที่เห็นกัน ไม่เหมือนกับตัวครั้งก่อนนะครับ ที่มีในการในการลองของเนี่ยรายการลองของที่ครั้งก่อนที่ใช้ Pentium G วันนั้นโคตรหน่วงเลย แต่อันนี้สบายสบายนะครับ Core ไอ ห้า ตัวนี้ก็เทียบเข้าได้กับประมาณ ไอ สาม Gen หก บนเวอร์ชัน พี ซี เลยทีเดียวนะ ไม่ได้น้อยหน้าประสิทธิภาพไม่ได้น้อยหน้าเลย ได้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เอ็ม ยังเล่น จี ที เอ ได้พลิ้วๆอีกด้วยนะครับ งานนี้ต้องบวกแล้วแหละ ขับรถกันไปแล้วเมื่อสักครู่ ลองไปเดินต่อยกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ บวก อ้าว ตายเลย ยังไม่ทำอะไรเลย ตายเฉย รถไฟจะมาหรือเปล่า รถไฟมันจะชนเราไหมอ่ะ มันจะชนเรานี่ หลบ อุ้ย หลบไม่พ้นนะครับ ตายม่องเลย อ่า นี่ไง เดี๋ยวลองให้ดูภาพนะครับ มุมซ้ายมุมขวากันดีกว่า มุมซ้ายนะครับ แสงจะค่อนข้างสะท้อนหน่อย เพราะว่าตัวจอเนี้ยเป็นจอกระจกนะครับ มันจะสะท้อนค่อนข้างเยอะ สะท้อนไฟกันแหลกเลยนะฮะ แต่มุมมองถ้ามองคนเดียวก็ไร้ปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้มเงยนะครับ มีการก้มเงยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ตัว notebook จะเริ่มมีการผิดเพี้ยนของสีค่อนข้างมากแล้วเนี่ยให้ดูกันนะฮะ เนี่ยจะมองไม่ได้เลยนะครับ ต้องมองในมุมบุคคลที่หนึ่งนะครับ หรือหลังเครื่องเท่านั้นเนาะ มาฟังเพลงเพลินๆกันดีกว่าครับ พร้อมดูภาพกันไปด้วย มาแล้ว โอเคนะครับ กับภาพและเสียงเมื่อสักครู่ เดี๋ยวลองมาวัดความร้อนและแบตเตอรี่ที่ลอง test ไว้กันดีกว่านะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ที่นี่เลย ราวๆใช้งานทั่วไปอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะ จะอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมง แต่ถ้าใช้งานแบบออฟไลน์พิมพ์งานเอกสารจะอยู่ได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ ส่วนเรื่องความร้อนจากที่วัดไว้นะครับ ทั้งสองโปรแกรมนี้เลย ก็คือ Core Temp นะครับ กับ Hardware Monitor ในส่วนของ ซี พี ยู สูงสุดจะอยู่ที่ แปดสิบสอง องศา ถือว่าเอาอยู่ได้สบายๆเลย ส่วนการ์ดจอเองจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด องศาเท่านั้น ถือว่าเอาอยู่นะครับ ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของการทดสอบจริงๆกับ Acer เอฟ ห้า ใครที่สนใจก็ไปดูในคอนเทนต์รีวิวฉบับเต็มได้เลย ส่วนใครที่อยากจะซื้อนะครับ ไอ ที City Online เขามีขายแล้วด้วยกับ Acer Aspire เอฟ ห้า ห้าเจ็ดสาม จี ตัวนี้ครับผม จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มมาก ๆ เลยนะครับ กับ Acer เอฟ ห้า ห้าเจ็ดสาม จี ตัวนี้ โอ้โห ทั้งการดีไซน์นะครับ วัสดุฝาหลังที่เป็นอลูมิเนียม ด้านในที่พักมือก็เป็นอลูมิเนียม ได้สเปคเครื่องอย่าง Core i ห้า เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ยู Kaby Lake แน่นอน การใช้งานต่อเนื่องมากถึง สิบสอง ชั่วโมงเลย ถ้าใช้งานทั่วไปอยู่ที่ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมง สเปคต่างๆนะครับ จัดว่าโอ้โห พี่เขาจัดให้เจ๋งจริง ๆ กับ Acer ในราคาหมื่นเท่านั้น หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นแต่ได้สเปคขนาดนี้ รับรองได้เลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มที่สุดในราคานี้ไม่มีโน้ตบุ๊กตัวไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้วในราคา หมื่นแปดพัน นะครับ เอาเป็นว่าขอฝากไว้เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อและการตัดสินใจด้วยและการการเล่นเกมก็เห็นไปแล้วเนาะว่าเล่นได้ทุกเกมระดับ สี่สิบห้าสิบ เฟรมขึ้นหมดเลย ดูหนังฟังเพลงแบตอึดเสียงก็พอใช้ได้นะครับสำหรับ Acer เอฟ ห้า ใครที่มองหาอยู่บอกได้เลยว่าในเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวเขาจะมีงาน Commart ตัวนี้มีจัดหนักจัดเต็มจัดโปรโมชั่นอย่างแน่นอน ส่วนใครที่รองาน Commart ไม่ไหวนะครับให้ไปจัดหาจัดซื้อกันได้เลยที่ ไอ ที City Online หรือ ไอ ที City ทุกสาขามีวางจำหน่ายแล้วใครที่ยังไม่อยากเชื่อในรีวิวนะครับว่ามันจะดีจริงหรือไม่ดีจริงอะไรยังไง ลองไปจับตัวจริงดูก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจกันได้นะครับ หมื่นแปดพัน จัดว่าแจ่มมากๆกับ Acer เอฟ ห้า ตัวนี้ วันนี้แอดมินบิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า ถ้าถูกใจได้รับความรู้จากวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ สงสัยอะไรคอมเมนต์กันได้ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้แอดมินบิ๊กและทีมงาน NotebookSPEC ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันได้ใหม่ในรีวิวครั้งหน้า วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ